สวัสดีครับพี่น้องที่รักใน พระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งพระองค์นะครับก็คือพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่ทรงรักเรา แน่นอนครับเราไม่ต้องไปพิสูจน์ความรักของพระองค์ เพราะเหตุว่าพระองค์นั้นทรงรักเราจนถึงที่สุด พระองค์ได้แสดงออกที่ไม้กางเขนนะครับพระองค์ทรงอดทนจนกระทั่ง พระโลหิตของพระองค์ใน เรื่องราวของพระองค์ที่ได้รับการบันทึกไว้ว่าหยดสุดท้ายนะครับที่ไหลออกพระกายของพระองค์ พี่น้องครับ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นความรักที่เรา ไม่สมควรที่จะได้รับนะครับ พี่น้องเคยใคร่ครวญ ถึงเรื่องการสิ้นพระชนม์ของ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไหมครับ โอเคผมไม่อยากให้พี่น้องไปคิดถึงตอนที่พระเยซูคริสต์เข้ามา และพระองค์ทรงกระทำอัศจรรย์กับประชาชนของพระองค์นะครับ พระองค์ทรง ทวีอาหารสำหรับประชาชนของพระองค์ที่ติดตามพระองค์ พระองค์ทรงสอนนะครับอธิบายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติของพระองค์ให้กับประชาชนของพระองค์ฟังนั้น พี่น้องครับ สิ่งที่พระองค์ทำหรือว่ากระทำในเวลานั้นกับชนชาติของพระองค์ มันเป็นแค่อะไร การเริ่มต้นนะครับที่พระองค์กำลังจะแสดงความรักนะครับ การแสดงความรักของพระองค์ อยู่ที่การที่พระองค์ยอมให้มนุษย์ธรรมดานะครับ ยอมให้มนุษย์คนที่พระองค์กำลังจะช่วยเขาออกจาก การพิพากษานะครับ ยอมที่จะให้เขาเหล่านั้นกระทำ หลายสิ่งหลายอย่างกับพระองค์ในหนังสือนั้นว่า มีบางคนก็ตบพระองค์ มีบางคนก็เขาเรียกว่าถุยถุยน้ำลายรดนะ ถุยน้ำลายรดใส่พระองค์ บางคนก็นะครับเยาะเย้ยถากถางพระองค์ เฆี่ยนตีเอาหนามมาสานเป็นมงกุฎ นะครับ แล้วก็คุกเข่าลง เยาะเย้ยพระองค์ว่าทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล นะครับมากมายเหลือเกินขณะที่เปโตรเองได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้ทนไม่ไหว เขาต้องวิ่งหนีแล้วเขาต้องออกไปปฏิเสธพระองค์พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพระองค์ทรง ที่จะยอมให้เขาเหล่านั้นจับก็ประมาณไม่น่าจะเกิน สามสี่ ทุ่มครับไก่ขัน ก็น่าจะอยู่ประมาณตีสี่ตีห้านั้นหมายความว่าเปโตรนั้นได้เห็นเหตุการณ์เยอะมากครับ เยอะจนกระทั่งจิตใจของเขานั้นมันทนไม่ไหวครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เปโตรปฏิเสธเพราะอาจจะทนไม่ไหว ทนดูการกระทำของพระเยซูคริสต์ จนกระทั่งเขาเกิดความวิตกครับเกิดความกลัวอันนั้นเรายังไม่พูดถึงเปโตรนะครับเดี๋ยวจะไปนอกเรื่องที่ผมกำลังจะเข้าวันนี้พี่น้องครับ ความรักของพระองค์นั้นแสดงออกมากมาย หลังจากนะครับที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ครับ ทุกสิ่งได้จบลงม่านในพระวิหารก็ขาด ครับ ข้าวของที่อยู่ในพระวิหารนั้นก็ล้มระเนระนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงเทียนหรือว่าอะไรโต๊ะ ที่ถวายบูชาอะไรต่างๆนั้นล้มระเนระนาดนั้นแสดงถึงว่า ระบบเก่านั้นถูกยกเลิกไปแล้วครับโดยพระโลหิต ของพระเยซูคริสต์นะครับ ทุกอย่างจบ ไม่มีพระราชบัญญัติสำหรับประชากรของพระองค์ ไม่ต้องมาพูดถึงเรานะครับเราไม่มีอยู่แล้วพระราชบัญญัติ นะครับพระองค์ทรงโปรดนะครับ ให้พระคุณซ้อนพระคุณนะครับ พระคุณซ้อนพระคุณกับชนชาติของพระองค์พระคุณแรกก็คือพระราชบัญญัติ พระคุณที่สองนะครับพันธสัญญาใหม่นะครับนั่นคือพระคุณซ้อนพระคุณ โอเคครับพี่น้อง เมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ถูกฝังไว้นะครับ ในวันที่สามนั้นพระองค์เสด็จขึ้นมา พระองค์ได้บอกข่าวดีนี้ จากคนคนหนึ่งที่เป็นคนแรกได้รับข่าวดี ในการเป็นขึ้นมาของพระองค์ก็คือ พวกของนางมารีนะครับ แล้วก็บอกให้นางมารีนี้ไปประกาศข่าวดีคือการเป็นขึ้นของพระองค์กับสาวกของพระองค์เห็นไหมครับพี่น้อง การประกาศข่าวดีนี้เกิดกับผู้ที่รักพระองค์มากมากจริงๆนะครับ มากกว่าสาวกสาวกหนีครับแต่มารีนี้เข้าหา เพราะฉะนั้นนะครับการประกาศจะเกิดขึ้นกับคนที่รักพระองค์จริงๆนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะว่า อยากอยากจะทำเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนที่ทำอยู่ นะครับแต่ต้องเป็นคนที่รักพระองค์ถ้าคนที่รักพระองค์เขาจะประกาศ ข่าวของพระองค์ด้วยความรักของพระองค์นะครับ พี่น้องที่นี้เรามาถึงเรื่องของเรานะที่ผมกำลังจะพูดใน เช้าเช้าวันนี้นะครับ มีหลายเรื่องครับที่ได้ได้ยินได้ฟังได้รับรู้มานะครับเป็นสิ่งที่ที่ผมนั้น รู้สึกนะครับมันมันอึดอัดมัน อ่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของพระองค์ ถึงเรื่องนี้ผมเข้าใจแล้วผมก็รู้ผมก็หาวิธีนะครับที่จะ พูดเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงมันมี เรื่องเยอะที่จะพูดกับลูกของพระองค์แต่ มันมีข้อจำกัดอยู่มากนะครับที่ผมจะพูดเรื่องพวกนี้ เพราะเหตุว่า เมื่อก่อนผมก็ได้ สอนเรื่องต่างๆที่ผู้นำต่างๆคริสตจักรกำลังสอนพี่น้องของเขาอยู่ผมก็ได้เคยทำเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ผมไม่เคยทำ เพราะเหตุว่าผมได้รับ ความรู้จากพวกอาจารย์ต่างๆของผมนะครับที่ได้สั่งสอนแล้วก็ ให้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปจนกระทั่งวันหนึ่ง ผมขอบคุณพระเจ้านะครับผมกำลังนึกถึงที่ เปาโลนะครับได้ล้มลงและได้ยินพระสุรเสียงของพระเยซูคริสต์นะครับ ผมได้ยิน ลักษณะแบบนั้นเลยนะครับว่า ผมกำลังสอนอะไรกับพี่น้องของผม นั่นเองนะครับเป็นเป็นสิ่งทำให้ผมต้องหันกลับมาใหม่ว่าผมกำลังสอนอะไรกับพี่น้องของผม หลังจากนั้นผมมาทบทวนผมอ่านหนังสือเล่มเดิมนะครับเป็นพระคัมภีร์ที่เขาเรียกกันนี่แหละ อ่านเล่มเดิม แต่กลับไม่ใช่สิ่งเดิมที่ผมพบและเจอที่นั่นผมเจอแต่สิ่งใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะจนกระทั่งผมรู้สึกตกใจมากผมตกใจมากในชีวิตของผมว่าผมทำอะไรลงไปเป็นสิบปี นั่นเองผมได้กลับมา ถ้าจะพูดก็คือการกลับคำสอนใหม่ไม่ใช่กลับใจใหม่นะครับเขาเรียกว่ากลับคำสอนใหม่ กลับมาเป็นคำสอนของพระเยซูคริสต์โดยตรงนะครับ สอนในสิ่งที่ควรจะเป็น สอนในสิ่งที่พี่น้องหรือลูกของพระเจ้าควรจะได้รับนะครับ ไม่ใช่สอนตาม มนุษย์ มนุษย์ก็คือใครนะครับ ผมก็ไม่ได้โทษ ผู้รับใช้หรืออาจารย์ที่เคยสอนผมมานะครับ แล้วผมก็ไม่โทษเกี่ยวกับสาวกต่างๆนะครับที่สอนในสมัยของพระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะครับ ผมสอนผมโทษคือโทษตัวผมเองครับ ผมโทษตัวผมเอง ผมก็ไม่โทษสายเลือดของผมด้วย ผมโทษตัวผมเองมันเป็นลักษณะของความ ต้องการ เป็นลักษณะของความอยากมีหน้ามีตา นะครับอันนี้ผมยอมรับนะครับ มันเป็น มนุษย์นะครับ ที่ ที่อยากจะให้เขายกย่องนะครับแต่มาถึงวันนี้ ผมขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่ พระองค์ทรงเปลี่ยนผม ให้ผมเริ่มสิ่งที่ถูกต้องและตอนนี้ผมเริ่มมานานแล้วนะครับแต่ผมยังหาทางที่จะเข้าไปหาพี่น้องของผม ยังไม่ได้จนกระทั่ง นึกขึ้นได้นะครับว่าผมต้องทำช่อง YouTube ขึ้นมาช่องหนึ่งเพื่อที่จะ พูดสิ่งเหล่านี้นะครับ เก็บไว้นะครับถึงเวลานี้เขาเหล่านั้น ยังไม่ได้ยิน แต่วันหนึ่ง ผมคิดว่าพระเจ้าจะทรงเปิด เปิดความรู้สึกเปิดใจของเขานะครับ ที่จะฟังเรื่องราวของพระองค์จริงๆอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นผมคิดว่าถ้าผมไม่เห็น งานที่ผมทำอยู่ นะครับ ลูกหลานนะครับพี่น้องก็ยังเห็นอยู่นะครับผม ผมมีความรู้สึกถึงวันข้างหน้านะครับไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้หรือปีนี้ แต่ผมมีความรู้สึกเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ใช่ไหมครับ และพระองค์ทรงฟื้นพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เราเห็นลูกของพระเจ้าเกิดขึ้นมากมายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมกำลังคิดถึงตรงนั้นเลยนะครับโอเคครับผมพูดเยอะไปแล้วนะครับวันนี้มันใช้เวลาไปเยอะเกินนะครับ อ่ามาดูนะครับสิ่งที่ผมจะ คุยกับพี่น้องนะครับสำหรับชีวิตเก่าของผมนะครับอันนี้ผมพูดถึงชีวิตเก่าของผมเลยนะครับ ไม่ได้พูดถึงหรือไปกระทบหรือไปข้องแวะกับผู้รับใช้คนไหนนะครับเป็นผมดีกว่าปลอดภัยนะครับ ไม่ถูกว่าด้วย <laughs> ทุกครั้งนะครับที่เรามานมัสการมาประชุมกัน นะครับ ทุกครั้งเลยระยะที่สิบปี ที่ผ่านมา ผมจะต้องยืนอยู่บนธรรมาสน์พี่น้องจะต้องนั่งที่บนเก้าอี้แล้วก็ฟังผมอย่างเดียวเลย นะครับคัดค้านอะไรไม่ได้นะครับ ถามอะไรไม่ได้นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้เขาเรียกว่า คริสเตียนจ๋านะครับ พี่น้องคงเข้าใจนะครับคริสเตียนจ๋านี่คือหมายถึงฝั่งไหนนะครับ คือจ๋ามากครับจ๋านี่หมายถึงเคร่งมากนะครับเคร่งจนกระทั่งผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ในการทำอะไรในคริสตจักรนะครับ ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยนะครับในเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการแบ่งปันพระวจนะไม่มีสิทธิ์ที่จะนำเพลงนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเทศนานะครับเพราะนั้นจ๋ามากเพราะเอาคำสอนของเปาโลมาเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีตกบกพร่องเลยนะครับทุกอย่างเอามาหมดเลยโอเคนะครับทีนี้ผมจะพูดถึงการนมัสการ ที่ผ่านมานะครับผมอยากจะให้พี่น้องฟังแล้วคิดนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับการนมัสการ ส่วนมากจะเป็นผู้รับใช้เป็นผู้นำใช่ไหมครับทุกอย่างเลยนะครับยืนที่ธรรมาสน์ครับพี่น้องจะต้องนั่งสงบเงียบอยู่ในระเบียบนะครับเขาบอกว่าถ่อมใจให้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าเฝ้าและได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าอย่างชัดเจน นี่คือหนึ่งที่เราอบรมหรือสั่งสอนเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มนมัสการครับเสียงเด็กเสียงอะไรแล้วยิ่งเสียงเด็กดึกอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในห้องอย่าลืมนะครับพี่น้องมา พี่น้องจะต้องหลายคนมาเป็นครอบครัวหลายคนเพิ่งสร้างครอบครัว เขาจะมีเด็กเล็กกระจองงองแงอ้าวถ้ามีเด็กเล็กกระจองงองแงอย่างนั้นก็แยกผู้ใหญ่ออกไปอยู่อีกห้องหนึ่ง อ้าวแยกผู้ใหญ่ออกไปอยู่ห้องหนึ่ง เพื่ออยู่กับเด็กที่กระจองงองแงอ้าวแล้วเข้ามาเขาอยากจะมาสามัคคีธรรมอยากจะมาฟังให้เขาไปอยู่อีกห้องหนึ่ง นะครับ มันเป็นระบบระเบียบแบบไหนไม่รู้แต่ที่ผมทำมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมถึงเรียกว่าฝ่ายผมเนี่ยคริสเตียนจ๋านะครับ สองนะครับ เมื่อเริ่มการนมัสการนะครับทุกคนต้องมีนะครับหนังสือพระคัมภีร์คนละเล่มครับเตรียมเตรียมขีดเตรียมเขียนเตรียมจดนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะมีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นการนมัสการเริ่มต้นจากที่ผู้รับใช้กำลังทำอยู่ ผมเอาแค่สามสิ่งนะครับสามสิ่งจริงๆมีเป็นเป็นร้อยสิ่งเอาเอาแค่สามสิ่งพอนะครับเวลานี้สิ่งแรกนะครับพี่น้องมา เข้ามาเพื่อการหนุนใจใช่ไหมครับ เขาหายไปอาทิตย์หนึ่งเขาไปเจอกับการงานของเขา เขาไปเจอกับ เขาเรียกว่าปัญหาต่างๆในหนึ่งอาทิตย์นั้น ครับ เมื่อเขามีความหวังว่าเข้ามาคริสตจักรนะครับเขาอยาก จะได้รับการหนุนใจจากพี่น้องที่เป็นลูกของพระเจ้าด้วยกัน แต่เพื่อเข้ามาเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะจะมาให้พี่น้องหนุนใจนะครับ แต่การเทศนา ของผู้รับใช้แทนที่จะเป็นการเทศนาในลักษณะการหนุนใจ ไม่ใช่นะครับ อย่างพี่น้องเนี่ยพอมีปัญหามาก ก็ทำให้เข้ามาคริสตจักร ยากขึ้นเพราะปัญหาที่ผู้รับใช้วางไว้ ให้กับเขา มันเป็นแอกที่เขาแบกอยู่ผมรู้นะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรที่คริสเตียน มาคริสตจักรยากนะครับ พอมาถึงคริสตจักร เขาก็เริ่มในฮิบรูนะครับ ฮิบรู ผมก็จะไม่ตีว่าใครเป็นคนเขียนฮิบรูแต่ลักษณะ ในฮิบรู พูดถึงเกี่ยวกับพระราชบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระเจ้าไม่ใช่ของพระเยซู เราอยู่ในยุคของพระเยซู ยุคของการเป็นขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่อยู่ในยุคของการเกิดใหม่ เป็นขึ้นมาใหม่ของพระเยซูคริสต์ พระองค์นะครับ บอกว่าพระราชบัญญัติต่างๆนั้นมันสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ก็มีผู้รับใช้ครับ นำพระราชบัญญัตินั้นมาหนุนใจพี่น้องอีก ท่านทั้งหลายอย่าขาดการประชุม เหมือนอย่างที่บางคน ได้กระทำบ่อยๆในฮิบรูนั้น ท่านอย่าขาดการประชุม ครับ เหมือนอย่างบางคน ที่กระทำบ่อยๆถ้าเกิดพี่น้องคนนี้กำลังอยากจะมารับการหนุนใจว่า เขาเนี่ย มันมายากมาก ในการประชุม แล้วบังเอิญเขาขาดการประชุมไปสามอาทิตย์ เขาคิดถึงพี่น้องมากที่เขาขาดไปอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรเงี้ยปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว นะครับบางทีวันอาทิตย์ไม่สะดวกทุกทีเลยอะไรแบบเนี้ย แต่วันอื่นๆเขารู้สึกว่าอยากจะมามาได้ วันอาทิตย์นี้เขาตัดสินใจมาพอมาถึงมาเจอข้อความนี้โอ้โหแทนที่เขาจะได้รับการหนุนใจเอาอีกแล้วนะครับ ผู้ใช้เทศนาถ้าขาดแบบนี้เขาจะไม่ได้รับพระพรนะครับบางทีอาจจะถูกตีสอนอาจจะถูกอ่า เขาเรียกว่าอะไรพระเจ้าไม่ตอบสนองในการเรียกร้อง โอ้โหพี่น้องครับลองคิดดู ผมเมื่อก่อนผมไม่คิดแต่เดี๋ยวนี้ผมสงสารในคำสอนที่ผมสอนพี่น้องไป ผมรู้สึกสงสารพี่น้องรู้สึกสมเพชตัวเอง อย่าลืมนะครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชนชาติของพระเจ้า หลายคนละเลยการไปนะครับเขาเรียกว่าการไปนมัสการตามธรรมศาลา นะครับตามพระวิหารของพระเจ้า ถ้าเขาไม่ไปเนี่ยเขาจะไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเลยนะครับของพระเจ้านะครับที่ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตหรือว่าธรรม นายธรรมศาลาก็แล้วแต่เพราะว่าอะไรหนังสือต่างๆนั้นอยู่ในธรรมศาลากับอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าไม่มีอยู่ตามบ้าน มันไม่มีอยู่ตามบ้านเพราะฉะนั้นเขาต้องไปครับมันเป็น เรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณเขาจะต้องไปนะครับแต่เรานะมันจบ ฝ่ายจิตวิญญาณและวิญญาณมันจบไปแล้ว พระเจ้าทรงประทับนะครับพระเยซูทรงประทับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานมันอยู่ในชีวิตของเรามันจบ นะครับมันจบ แต่บรรดาอาจารย์ทำให้มันไม่จบ เดี๋ยวนี้ผมทำให้จบไปแล้วพี่น้องทุกคนที่ผมปกครองอยู่ที่นี่เข้าใจหมดแล้ว มีสันติสุขแล้ว นะครับ เรื่องของการนมัสการ นะครับเขารู้แล้ว ว่าการนมัสการเป็นอย่างไรนี่คือข้อแรกนะครับ ที่ใช้กันบ่อยมากอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างที่บางคนกระทำอยู่นั้น เสร็จแล้วก็เอาพระบัญญัติมาขู่นะครับ เอาพระพรของพระเจ้ามาปลอบใจถ้าท่านมาท่านจะได้รับพระพร มาขอต่อพระองค์ที่นี่สิอ้าวแล้วพระเจ้าอยู่ที่ไหน เห็นไหมครับเขากำลังบิดเบือน เปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่พระองค์ทรงสอนสาวกของพระองค์จงสอนในสิ่งที่เราสั่งเจ้าไว้ มีเหลือที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนสาวกบอกว่าให้ประชุมอย่าขาดการประชุม มีไหมเพราะตอนนั้นยังไม่มีการประชุม คำนี้จะมีไหมอาพี่น้อง ที่เป็นบทของพระเจ้า จะมีไหม ผมโดนต่อว่าเยอะครับ เกี่ยวกับเขาว่าผมเป็น เขาเรียกว่าผู้สอนเท็จนะครับ เป็นกลุ่มที่ต่อต้านพระวจนะของพระเจ้า นะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นเฟซซาตาน <laughs> เป็นเฟซอวตารอู้เยอะแยะที่ผมฟังดูผมโอเคขอบขอบคุณพระเจ้าผมกำลังนึกถึงเปาโล ที่ได้ข่มเหงนะครับ ผู้ที่เดินตามพระเยซูคริสต์ มากมายจนกระทั่งผู้ติดตามที่ ผู้ติดตามพระเยซูคริสต์นั้นเกลียดเปาโลมากไปที่ไหนนี่ต้องหนีครับ ผมน่าจะอยู่ในฐานะนั้นครับสำหรับ ผู้รับใช้ด้วยกันสำหรับพี่น้องด้วยกัน ไม่เป็นไรครับ <laughs> สมควรจะโดนแล้วนะครับสมควรจะโดนนี่ประการแรกนะครับประการที่สองนะครับพี่น้องมาดูมีอะไรนะครับ แทนที่จะเทศนานะครับ หนุนใจฝ่ายวิญญาณนะครับ กลับเป็นเรื่องของเนื้อหนัง แบบไหนล่ะครับเรื่องของเนื้อหนังฝ่ายจิตวิญญาณมันจบไปแล้วนะครับไม่มีการกระทำที่จะได้รับความรอดมันจบไปแล้วไม่มีการกระทำที่จะให้พระองค์ทรงพอพระทัยมันจบไปแล้วถ้าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยพระองค์ไม่ทรงประทับนะครับ ทุกอย่างมันจบ เนื้อหนังทำยังไงพระองค์ก็ไม่พอพระทัย ถ้าพอพระทัยพระองค์ก็ไม่เสด็จเข้ามานู่นชนชาติของพระองค์นู่นครับ ยังจะมีสิทธิ์นะครับ ที่ทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยมากกว่าคนต่างชาติอีกคือพวกเรานี่เอง แล้วพวกเรากำลังจะทำอะไรครับ วิ่งเข้าไปหาบัญญัติเพื่อที่จะให้พระเจ้าทรงพอพระทัยเลย นั่นแหละครับ มันเป็นความเข้าใจผิดเพราะเราเรียนรู้จากมนุษย์ไม่ได้เรียนรู้จากพระวิญญาณ ผมถึงบอกว่าแทนที่จะนมัสการพระเจ้านะครับ ฝ่ายวิญญาณกลับเป็นฝ่ายเนื้อหนังนะครับ รักษาการกระทำดี รักษาบทบัญญัติใช่ไหมครับ รักษาข้อห้าม โอ้เยอะแยะ เยอะแยะหมดเลยพี่น้องคงเข้าใจนะครับ นี่คือการรักษาเพื่ออะไร เพื่อจะให้พระเจ้านั้นพอพระทัย ผมบอกได้เลยพระเจ้าพอพระทัยเรานานแล้วก่อนที่เราจะรู้จักกับพระองค์อีก ถ้าไม่พอพระทัยพระองค์จะลงมาทำอะไรครับ ลงมาไถ่เราเพื่ออะไร เราเป็นบุตรของพระองค์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับอย่าทำให้มันเกิดปัญหา ถ้าไปคริสตจักรนะครับไปรับการหนุนใจแต่ฝ่ายเนื้อหนัง และจิตวิญญาณที่มันอยู่ในชีวิตของเรา จะได้รับอะไรก็ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวจนกระทั่งไม่เข้าใจเรื่องของความรักของพระเจ้าไปแบกแต่บัญญัติเหน็ดเหนื่อยกันครับ ข้อห้ามต่างๆนะครับห้ามกินเลือดห้ามกินสัตว์รัดคอตาย ห้ามไหว้กินอาหารทดที่ถวายกับรูปเคารพห้ามผิดประเวณีข้อห้ามเหล่านี้มันอยู่ในบัญญัติของคนยิวแล้วคนยิวก็มาวางไว้กับคนต่างชาติคนต่างชาติก็ยึดถือมาแบกแทนคนยิวอีก โอ้ยมันน่าเหน็ดเหนื่อยครับแถมมีบัญญัติของคนไทยใส่ไปอีกห้ามไปวัดห้ามทำกิจกรรมทางวัดห้ามยุ่งเกี่ยวกับวัดห้ามทำนู่นห้ามนี่โอ้ยห้ามใหญ่เลยที่นี่พี่น้องจะมีที่เดินไหม ผมคิดว่าพี่น้องไม่มีที่เดิน ผมเคยเป็น หาที่เดินยาก หาเพื่อนยาก ทุกอย่างยากไปหมด เมื่อผมเข้า กลับสู่ความจริง ยึดมั่นในความรักของพระเยซู ทุกอย่างจบครับ เพื่อนกลับมาครับ วัดเข้าได้ มาเลยครับ ใครพูดบอกว่าวัดเข้าไม่ได้ มานั่งคุยกับผมเนี่ยครับ วัดเข้าได้ เราทำทุกอย่างได้เหมือนเดิม แต่เพียงแต่เปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึก เราไม่ได้เข้าวัดเพื่อทำดี เราไม่ได้เข้าวัดเพื่อทำบุญ เราเข้าไปเพื่อพี่น้องที่เขายังไม่มีความรอด เราจะพูดกับเขานี้ได้ยังไง ถ้าเราไม่ทำตัวเหมือนเขา เขาจะเดินเข้ามาหาเราเลย เพราะว่าเข้าใจเรื่องคนเหล่านั้นนะเข้าใจชีวิตของคริสเตียนอยู่แล้ว พอเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเขาจะเออพระเจ้ามึงดีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่เข้ามาแน่นอนครับ เขาจะไม่เข้ามา ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เขาจะไม่มีสะดุด เขาจะคุยกับเรา แล้วเราก็ทำเหมือนเขาทุกอย่างจนกระทั่งเขาบอกว่าเป็นไง เป็นลูกของพระเจ้าแล้วได้อะไรบ้าง นี่คือ โอกาสของเราที่จะอธิบายเรื่องของความรักของพระเยซูให้เขาฟัง มันเป็นโอกาส แต่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ กลับมาอยู่ในบัญญัติ กลับมาแบกในสิ่งที่มันเป็นภาระ นี่คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ผมอยากจะพูดอีกนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ ผมคิดว่าเวลาจะหมด นะครับ ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเยอะนะครับ จะ ส่งออกไปช้ามากนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากติดตามคลิปเดิมๆเก่าๆก็เข้าไปดูในช่องนี้ได้นะครับ ค้นหาเอานะครับ ช่อง นักรบ phone นะครับ Facebook นะครับ นักรบฟ้าสวรรค์ยินดีนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง ห้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ นะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้แล้วจะมาต่อกันอีกนะครับ มีอีกเยอะเลยนะครับ ขอทรงโปรดที่จะให้พระเจ้าทรงโปรดที่จะชูใจของเรานะครับ